ผมมินจาก DriveAutoBlog ครับ ตอนนี้อยู่ที่บูธ Mitsubishi นะฮะ มางาน Motor Expo ไม่ควรพลาดมาเดิน Mitsubishi เพื่อมาดูตัวจริงของ Mitsubishi ไทรทัน แอทลีท นะฮะ ตัวนี้ยังไม่มีขายในบ้านเรานะครับ แต่สามารถแจ้งน้องๆเซลล์ของ Mitsu เขาไว้ได้นะครับว่ามีความประสงค์อยากจะได้รถนะ ก็มาลองจับมาดูตัวจริงนะว่ามันเป็นอย่างไร แล้วก็ เราอาจจะเคยเห็นเนาะผมเคยพาชมรถนะครับ วันเปิดตัว ไปที่สนามเขายังไม่ให้ขับนะครับ แต่ก็พาดูสีส้มสีดำแล้ว แต่นี่ครับเป็นครั้งแรก ที่เอาตัวสีขาวมาโชว์ แต่มันเอาไปแขวนไว้แบบนี้แล้ว <laughs> เราจะจับเราจะดูใกล้ๆได้ยังไงนะครับ ก็มายืนส่องยืนแหงนดูเอานะฮะอารมณ์ได้แบบได้ feel แบบอะไรนะ หมามองเครื่องบินอะไรอย่างเงี้ยโอ้โห ช่างสูงส่งเหลือเกินนะครับสำหรับ All New Triton Athlete สีขาว ตัดด้วยชุดแต่งสีดำ หล่อดุเท่มากๆนะครับ ไม่เป็นไร มันแขวนไว้ข้างบนก็เรื่องของมัน เราก็ดูตัวข้างล่าง เป็นสีส้มกับสีดำนะฮะ ผมก็เคยพาดูแล้ว แต่ดูกี่ทีก็ ชอบนะ สำหรับตัว Athlete เพราะว่ามันได้เรื่องของ อาชุดตกแต่ง ที่เป็นสปอร์ตออฟโรดนะฮะ แล้วถ้าเป็น Athlete เนี่ยเขาจะแรงกว่าใคร แรงม้าสูงสุดก็อยู่ที่ สองร้อยสี่ แรงม้า แต่เครื่องเนี่ย ทั้งตัวเตี้ย ตัวสูงที่เป็น High Floor ขับ สอง ตัวขับ สี่ ที่เป็นตัว Athlete เทอร์โบคู่ ใช้เครื่องบล็อกเดียวกันเลยนะฮะ รหัส สี่ เอ็น หนึ่งหก ดีเซล สองจุดสี่ ลิตร เพียงแต่ว่าจะมี ตัวเทอร์โบที่ไม่เหมือนใช่ไหมครับ และแต่ละรุ่น ตัวเตี้ยตัวสูง เกียร์ก็คนละชุดนะฮะ เกียร์ที่เอามาชนกัน นะครับ ก็จะมีตั้งแต่ตัวเตี้ย หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะครับ เพียงแต่ว่าของ Mitsubishi เนี่ย ตัวเตี้ยตอนเนี้ย มันเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ ม้าเท่านั้นนะครับ เพราะว่ามีเฉพาะเกียร์ manual นะ เดี๋ยวรอดูวันที่เขาเอาเกียร์ออโต้มาชน เขาจะเอาอัตราทดไหนมาใส่ แล้วม้ามันจะขยับไหมนะครับ แต่เครื่องเนี่ยบล็อกเดียวกัน ส่วนตัว High Floor ขับ สอง ยกสูงรุ่น Ultra เนี่ย หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ ม้านะก็เป็นเครื่อง ซี เอ็น หนึ่งหก นี่แหละ เทอร์โบแปรผันนะครับ เครื่อง MIVEC ด้วยนะ วาล์วยกได้ แต่พอมาเป็นตัว Athlete เทอร์โบคู่เลย สองร้อยสี่ ม้า ยังไม่เคยได้ขับนะครับ เร็วๆนี้เขาจะจัดให้สื่อขับเหมือนกัน อยากจะลองเรื่องของความแรงเหมือนกันว่ามันมี feel เรื่องความแรงไหม เพราะว่าพอทำเป็น ยูโร ห้า ยูโร ห้า แล้วเนี่ย มันอั้นค่อนข้างเยอะนะครับ feel ในการขับ เอ้ย ได้ สองจุด สี่ นะแต่ตอนออกตัวเนี่ยมันแบบว่าค่อนข้างจะ ไม่ได้แบบไม่ได้ปูดปาร์ต แต่มันจะมีตีนปลายเพราะว่ามันมีไมเวก นะแล้วพอเรื่องของความร้อนในตัวระบบ ดี พี เอฟ มันได้นะครับแคทมันเริ่มที่จะร้อนแล้วนะก็เหมือนมันเริ่มโฟล์ปล่อยโล่งแล้วก็จะวิ่งนะครับมันก็เลยมีหนึ่งร้อยแปดสิบสี่ม้าในตัวเทอร์โบเดียวนะครับม้าเพิ่มมากกว่าเครื่องบล็อกที่แล้วนะครับแล้วก็ ตัวท็อปเขาเนี่ย เคลมไว้สองร้อยสี่ม้าเดี๋ยวลองดูนะครับผมก็ไม่รู้ว่าม้าลงล้อเท่าไหร่มาดูตัวจริงกันได้เขาโชว์ สีดำตัวนี้ก็ Athlete เปิดเข้าไปดูได้เปิดเข้าไปนั่งได้นะครับแล้วก็สีส้มก็ Athlete ส่วนสีขาวเขาแขวนไว้ นะฮะต้องเข้าไปดูไหมอยากดูก็ เปิดดูได้นะครับว่าได้อะไร นี่ แน่นอนครับ Athlete มันเป็นสปอร์ตออฟโรดนะครับ ต้องได้เบรกมือแบบดึงนะฮะ แล้วก็มี ที่วางแก้วมีเฉพาะตัว Athlete นะครับ ตัวร้านอื่นๆเนี่ย ให้แพงแค่ไหนก็ไม่มีไททันได้ตัวที่วางแก้วเฉพาะตัว Athlete ตัวนี้ผมอยากให้เขามีในตัวสูงทั้งหมดเนาะ อืมแต่ตัวสูงอื่นๆก็ไม่ได้นะครับ เกียร์ สำคัญเลย นะฮะระบบขับเคลื่อนสี่ล้อของเขา Super Select four Wheel Drive ทู ขับสองขับสี่ แล้วก็ขับสี่ของเขาเนี่ยสามารถ กระจายแรงบิดไปที่ล้อคู่หน้าหลังได้ในลักษณะคล้ายๆกับ full อ่าคล้ายๆ full time four wheel drive นะครับไม่ได้เป็น part time lock เพียงอย่างเดียวแล้วก็มี ซี เอส แอล ซี นะฮะเป็นล็อก ห้าสิบ ห้าสิบ นะครับ ซี แอล แอล ซี เรียกว่าเกียร์เนี่ยค่อนข้างเฟี้ยว ตัว เฟืองของเขาเนี่ย มันสามารถปรับอัตราทดได้ นะครับ เป็นออโต้นะ มันเป็น mechanic นี่แหละแต่มันขยับได้นะครับ อันนี้ detail การตกแต่ง เรื่องของ trim นะครับ เบาะเป็นเบาะผ้านะตรงกลางเนี่ยผ้าหนังกลับ แต่เบาะนั่งของเขาจะยกไม่ได้นะ นะครับน็อตจะยึดไว้ถ้าใครเคยเห็น นี่ อาจจะพับเรื่องแม่แรงอะไรได้ข้างหลังนะครับเก็บไว้ อ่าแอร์ แอร์ก็ โคตรอินดี้นะครับ แอร์ของเขาก็เป็นพัดลมดูดความเย็นจากข้างบนนะฮะ แล้วก็มาปะทะกับ แผ่น flip ตัวนี้กระจายแรงลมนะครับ ค่อนข้างจะ คืออินดี้ไม่เหมือนใครเลยนะฮะเดี๋ยวให้ดูห้องเครื่องนะครับดูห้องเครื่องอ่ะ ตัวนี้มันตัวเทอร์โบคู่นะครับ นี่ เฮ้ยฝากระโปรงเบามาก โอ้ฝากระโปรงหน้าเขาเบามากครับ เอ้า ฝากระโปรงค่อนข้างเบาเป็นโลหะนะ แต่แบบรีดมาเบามากครับ นะฮะอ่ะ ใครที่ชอบเรื่องของ รถกระบะดีเซลนะครับก็ต้องมาดูเขาไม่ได้หวงนะอยากจะเปิดอยากจะนั่งอยากจะเจาะลึกอะไรดูได้เลยนะครับตัวนี้ เทอร์โบร้อยเรียงกัน นะครับ นี่ ต่อกัน เป็น sequential นะสองลูก นะครับ ลักษณะ sequential เนี่ยมันก็จะไม่เหมือนพวกเทอร์โบสองฝั่งนะครับก็จะมีเรื่องของ ใบ ของตัวเทอร์โบหลักนะฮะที่หมุนจากไอเสีย ร้อยเรียงกันไปนะครับนี่ สองร้อยสี่ม้า โอ้โห ตัวนี้แหละนะที่หลายคนรอคอยผมว่าจะเป็นตัวขายหลักเลย วันที่มันวิ่งบนท้องถนนเนี่ย มันจะกลับมาสร้างกระแสคนเล่นรถกระบะเล่นรถออฟโรดนะครับ นะก็เป็นสไตล์แบบเหลี่ยมๆนะสไตล์เหลี่ยมๆนะถ้าเราชอบนะครับสไตล์เหลี่ยมมันก็ต้องเป็นแบบนี้ แต่ถามว่ามันหล่อข้าม Ford Ranger Wildtrak ไหม ถ้าให้พูดตรงๆก็ไม่ข้ามเนาะ Ford Ranger Wildtrak สีส้มเหมือนกัน มันก็หล่อกว่านะครับแต่ Mitsubishi แฟนเขามีฐานเขาก็เยอะ นะฮะเขาก็เหนียวแน่นเหมือนกันสำหรับเรื่องของตลาดรถกระบะ อยากลองเหมือนกันอยากลองใส่ โฟไฮของเขาแล้ววิ่งทางฝุ่นยาวๆนะฮะว่ามันจะเป็นอย่างไร แล้วในงานเนี่ย มันไม่ได้ขายเนาะแต่เขาก็แบบรับจองอ่ะโชว์สีขาวอะไรก็แล้วแต่คือ มันก็มีเรื่องการผลิตอ่ะ นะฮะหลายคนก็บอกว่าบ่นในความช้าของมัน ก็ไม่เป็นไร ก็คนยังแบบรอๆแหละเพราะว่ารู้ว่าเขายังไม่ขายแต่เขาก็พยายามขนของมาโชว์นี่ครับ เนี่ยเอาแชสซีเครื่องยนต์เกียร์ มาเปิดให้ดูว่าโครงสร้างพื้นฐานของรถเขาเป็นอย่างไรนะเนี่ยใครที่ชอบเรื่องของกระบะดีเซลต้องมาดูเลยนี่ครับเทอร์โบเป็นของกาเลตแล้วเรียงแบบ sequential แยกให้เห็นเทอร์โบสองลูกเป็นครั้งแรกนะผมว่าเขาพยายามจะแบบ คนอาจจะไม่เข้าใจเขาเยอะก็เลย เอามาแยกสีให้ดูนะฮะว่า ในส่วนไหนที่เป็นเรื่องของ เรื่องของความแข็งแกร่งอ่ะแชสซีขนาดใหญ่นะครับเรื่องของ ระบบการสะเทือนทั้งในส่วนของปีกนกช่วงล่างสปริงแล้วก็กันโคลงขนาดใหญ่ก็แยกเป็นอีกสีหนึ่ง นะแยกเป็นสีเขียว นะครับบุชยางต่างๆเนี่ยลูกยาง นะครับลูกหมาก เนี่ยในตำแหน่งต่างๆเนี่ย ดูได้เลยนะครับ ค่อนข้างจะเฟี้ยวอยู่ นะฮะ วงเลี้ยวแคบมีความนุ่มนวล ยึดเกาะดีนะครับถ้าดูจากรูปแบบของอการดีไซน์ตัวช่วงล่างปีกนกบนล่างแล้วก็คอม้าของเขาคอม้าก็ค่อนข้างที่จะยาวกว่าเดิมนะครับวงเลี้ยวแคบมีความนุ่มนวลนะฮะเกาะถนนนี่ เออนี่เครื่องยนต์เขานะครับเทอร์โบสองลูก เห็นเลยจากด้านข้าง โอ้ มีกระป๋อง สองกระป๋องเลยนะครับ นะคุมตัว wastegate แล้วก็จะมีระบบ ดี พี เอฟ นะครับเผาตัวเขม่าเห็นไหมฮะมีออกซิเจนเซนเซอร์แล้วก็ ตัววาล์วระบายไอเพิ่มอีกตัวหนึ่งนะครับเผื่อมันย้อนไป ก็เอาไปเผาใหม่ นะครับ ตัวนี้ ดี พี เอฟ ของเขาไม่มีการฉีดน้ำมันนะ เท่าที่ผมคุยมานะครับ แต่ใช้ความร้อน นี่ เกียร์ไอชิน ลูกเบลเลอร์เทอร์เลย โอ้โหดูเฟรมเขาดิ เฟรมใหญ่มาก ตัวเก่านี่ เฟรมแบบ ครึ่งเดียวอันนี้เองมั้ง ตัวนี้เฟรมใหญ่มากแล้วก็ดีไซน์เนี่ยไม่ใช่เฟรมตรงแล้วนะครับเป็นเฟรมที่เว้าขึ้นไป เหมือนในพวก Toyota Hilux Revo ฉะนั้น เวลาที่ดีไซน์ แหนบต่างๆเนี่ยมันสามารถดีไซน์แหนบให้มีความโค้งเป็นครึ่งวงกลมแบบพาราโบลาได้นะครับ เนี่ย แล้วก็ หูโช้คตรงเตงต่างๆจัดวางในตำแหน่งที่ ให้ระยะในเรื่องของการยืดยุบ เพลาใหญ่กว่าเดิมนะครับ เนี่ยฮะดูโครงสร้าง โครงสร้างค่อนข้างจะแบบ อลังการนะคุณเทียบกับตัวผมอะถ้ามีแบบนี้จอดอยู่อะ คนไม่รู้อะ คิดว่าเป็นแบบ เป็นชัดซี นะนี่ว่าเป็นแชสซีเครื่องยนต์ของพวกรถแทรกเตอร์รถไถอะ มันซ่อนอยู่ภายใต้รถกระบะนะครับมันอลังการมาก นี่ โช้คของเขาเป็นโช้คแบบไขว้นะครับเห็นกันแล้วเนาะ ระบบกันสะเทือนใหม่ ก็มาดูได้นะฮะแต่ รถขายจริงๆก็จะเป็น ตัว ตัวขับสองนะครับเป็นตัวเตี้ยเกียร์แมนนวลตัวนี้ก็เพิ่งเปิดตัวมาแล้วก็จะเป็น ตัวสูงเกียร์ออโต้นะเทอร์โบลูกเดียวเป็นตัวนี้ หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ม้า แต่งให้ดูเป็นสไตล์แบบ แบบอ่าสปอร์ตออฟโรดรถใช้งานนะครับตัวนี้ ใส่ยางโตโยเนี่ย Open Country อาร์ ที ล้อ นะเพิ่ม fender เข้ามานะครับ เขาบอกเริ่มต้น แปดแสนสองหมื่น แต่ตัวนี้ มันจะ เป็นตัว เก้าแสนสี่หมื่น ละ เก้าสามแปด แต่งขึ้นไหม ให้ดูเป็นแนวทางนะครับ คนจะมัก จ่ายเงินเพิ่มนิดหน่อยให้เซลล์ไปคุยมาไปขอแต่งแนวนี้กันนะครับก็คือล้อยาง fender กับตัว roll bar ที่เป็นเหล็ก เท่านี้เองนะฮะ แค่นี้ก็เพียงพอแล้วหล่อๆกันไปนะครับ แต่ช่วงนี้นะครับถ้ามาเดินในงานเนี่ยไม่ต้องแปลกใจนะครับ บูธค่ายรถยนต์ญี่ปุ่นอะไรเงี้ยมันอาจจะเหมือนดูเหงาๆเพราะว่าคนมันแห่แหนไปดูรถไฟฟ้าของจีนกัน ตัวขับสี่ก็มีนะฮะ ตัวขับสี่ ตัวขับสี่ก็ล้านกว่าบาท อันนี้ก็เป็นแบบแต่งสไตล์แบบ street นะฮะ เอาตัวเตี้ยมาทำ นี่รถนายช่างนี่พวก ตอนครึ่งจะฮิตมากๆนะครับ แล้วนี่อะไร สีเขียว โอ้โหแสบตามาก นะฮะ ล้อยางเลนโซ่ ชุดแต่ง หกแสนแปดหมื่น ตัวนี้ เฮ้ย ผมพยายามจะดูว่าเขาทำสีหรือเขา wrap สติกเกอร์นะครับ อ๋อแต่ wrap แต่ wrap เฟี้ยวมากครับ wrap สติกเกอร์มาถึงข้างในเลยนะฮะ เนี่ย ให้ดู วิธี wrap สติกเกอร์เขาดิ ปกติเปิดมาเป็นไงครับ นี่แต่ถ้าให้เขา wrap แบบนี้ร้านเขาก็คิดแพงหน่อย wrap มาถึงข้างในเลย เนี่ย เออไม่ได้เป็นสีแยก two-tone แต่สีรถเดิมๆนี่ สีอะไรสีดำนะครับ wrap มาแม้กระทั่ง ตัวเฟรมประตูนะครับตัวคานของรถ wrap หมดเลย งานเนียนนะร้านนี้ ตัวนี้เป็นเกียร์ manual นะครับ รถคอกเนี่ยคอกซิ่ง หกแสนแปดหมื่น นะครับ เกียร์ manual หนึ่งร้อยห้าสิบม้า อ่ารถจะเป็นสีดำ อ้าวใส่ตัว ผ่อนแรงนี่ กันกระแทกนะครับ พอใส่แล้ว ก็เบาขึ้นด้วยนะฝาท้ายแล้วก็ปล่อย ฮึบ คอกเท่อะ แนวนี้ผมก็ชอบเนี่ย แต่งล้อทองลายช่าง ก็มาดูได้นะครับ โอ้โหจอดรถกระบะรุ่นใหม่โชว์ตั้งสาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ กระบะอย่างเดียวก็สิบคันน่ะบูธเขาใหญ่ครับ ส่วนรถ SUV ก็ยังเหมือนเดิมนะ Pajero Sport เนี่ยคนมาดู ตัวนี้ก็ยังเป็นตัวขายหลักอยู่นะครับตัวนี้ เพราะตัวนี้เป็นตัวขับสี่ ล้านสองตัวนี้ล้านสองยังไม่ใช่ตัวท็อปนะยังไม่ใช่ตัวแอทลีท ล้านสองเทอร์โบเดียวหนึ่งร้อยแปดสิบสี่ม้าครับนะฮะ วันนั้นผมไปขับมาแล้วขับมันเหมือนกัน นะระบบช่วยเหลือต่างๆของเขาค่อนข้างจะแบบว่า คือมีความดิบ นะมีความดิบ นะ ก็ไม่เป็นไรนะฮะ สำหรับคนที่รอได้ก็ รอราคาตัวที่อยู่บนเวทีไปเลยก็ได้นะเพราะว่า คือมันก็จบกว่านะครับเล่นทีก็เล่นตัวท็อปไปเลยนะ แต่รถอีกโมเดลหนึ่งที่กำลังจะมาหลังจากนี้นะครับก็คือ Pajero Sport ตัวใหม่ นะฮะ ก็ใกล้แล้วสำหรับคนที่รออดใจรอนิดเดียวนะครับอีกไม่กี่เดือนตัวใหม่จะมาแล้วรอได้ก็รอถ้ารอไม่ได้อยากได้รถใช้งานชอบอยู่แล้วก็ลองสอบถามเขามีแคมเปญส่วนลดโปรโมชั่นค่อนข้างแรงนะครับ สำหรับ Pajero Sport ได้ของเยอะเหมือนกันนะฮะ มี Adaptive Cruise Control เกียร์ออโต้แปด สปีดนะครับเบรกมือไฟฟ้ามีครบเลยนะครับนี่มีเรดาร์ด้วยนะเขามีเรดาร์ด้วย เนี่ย อธิบายไว้นะครับ บางค่ายเนี่ยเพิ่งออกมาใหม่ๆออกหลังเขาไม่มีนะ พวก Adaptive Cruise Control แบบของเขาเนี่ยระบบเบรกอัตโนมัติไม่มีนะครับเขามีมาตั้งนานแล้วนะ Pajero Sport ตัวนี้ก็ต้องชื่นชมเขานะครับ แล้วนี่อะไรอ๋อมีมีรถ รถอินโดนะครับ SUV ขนาดเล็ก เก้าแสนสามหมื่น นะฮะสำหรับ Xpander Cross นะก็คือรถอินโดเจ็ดที่นั่งเบนซิน หนึ่งพันห้าร้อย เติมชุดแต่งเข้าไปอีก นะครับมีความสูงขึ้นมานิดหนึ่งนะครับสไตล์ Cross นะแต่ถามว่ามันลุยได้ไหมมันก็พอไปได้ทางฝุ่นมันเบนซิน หนึ่งพันห้าร้อย ครับ อย่าไปคาดหวังเรื่องสมรรถนะทางลุยมากเอาเป็นว่า ใช้งานในเมือง นะฮะพอใช้ได้นะครับแต่มันก็มีแบบเขาเรียกว่า styling ที่มันหล่อขึ้นมาหน่อยแต่สมรรถนะเนี่ยมันจะไปเทียบกับพวก รถดีเซลขับหลังเนี่ยยากครับแต่พอใช้ได้ครับนี่ตัวนี้ ราคาดีครับโห ส่วนลดข้อเสนอของแถมอีกเป็นแสนครับแสนสอง ลดจากราคารถไปเก้าแสนสาม นะเนี่ย มีแคมเปญเยอะมาก มันก็เหมาะคนมีลูกเล็กนะครับ โหลดไม่ต้องเยอะมาก เห็นไหมคนลุม อย่างนี้มียอดอย่างนี้โอเคเลยครับ เออเอามาแต่งเป็นแนว street ล้อทองสายซิ่งนะครับ นะเป็นแบบแนวแบบพ่อบ้านสายซิ่งก็พอได้นะ เพราะว่าสารตั้งต้นมันไม่แพง ราคาตัวรถมันไม่แพงแต่เวลาที่เราจะไปไหนด้วยกันทั้งบ้านมันก็ไปได้เพราะว่ามันนั่งได้เจ็ดคนตัวนี้ แปดแสนเก้าหมื่น นะครับ มีอะไรอีก เอ้าเขายังขายอยู่นี่รถเก๋ง นี่ เออแอดทาร์ดเขายังขายอยู่ ห้าแสนสี่ ครับ โอ้ผมก็นึกว่าเขาเลิกไปแล้ว ตัวนี้เป็น Eco Car นะครับ ห้าแสนสี่ อ้าว ก็สำหรับคนที่งบน้อยใช้ได้ครับ ทางไกลเขาก็วิ่งกันไปทั่วแต่เรื่องของความสะดวกสบายความนุ่มสบายมันก็ลดทอนลงไปนะจ่ายเงินแบบ ห้าแสน จะเอาแบบ แปดแสน มันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วนะครับแต่ถามว่ามันใช้ได้ไหมใช้ได้เขาใช้ Eco Car กันอย่างพวก Nissan March Almera ตัวเก่าอะไรเขาก็ไปทะลุไปหมดนะครับ ตัวนี้ก็ถูกลงไปอีกได้ส่วนลดอีกก็ยิ่งดีเข้าไปใหญ่นะครับ ผมก็ไม่ได้ขับมันนานแล้วไม่รู้หน้าตาเป็นยังไงนะ ให้ดูหน้าตาหน่อยตัวนี้เป็นเครื่อง เบนซินนะครับ นี่ อ๋อตอนนี้ตัว ตัวห้าประตูมันคือมิลาสเนาะไม่มีแล้วจะเป็นตัวซีดานนะครับ นี่ตัวนี้เป็นเครื่องตัวซีดาน โอ้โหก็ยังขายอยู่ ห้าแสนสี่ มาลองดูกันได้นะครับ สำหรับแอททาตัวนี้เป็น Special Edition อ๋อราคามันเลยแบบ นิดนึงนะครับ ห้าแสนสี่ มันเป็นรุ่นพิเศษ นะฮะ มาลองดูตัวจริงได้ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับบูธ Mitsubishi นะฮะ มาลองดูสำหรับคนที่เป็นคอรถกระบะถ้าเกิด หารถใช้งานเที่ยวปีใหม่มีรถเลยนะ ยังพอมีรถเลยนะครับแต่มันยังไม่ใช่ตัวสุดของเขาตัวสุดของเขามาประมาณสักเดือนสองของปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ รอได้ก็รอถ้ารอไม่ได้ก็ลองมาคุยกับทางเซลล์เขาที่บูธได้นะ ประมาณนี้ฝากไว้ด้วยนะครับอย่าลืมมาดูบูธ Mitsubishi มาดูแคมเปญโปรโมชั่นของเขาแล้วก็มาดูตัวจริงของแอทลีทที่เขาแขวนไว้ ไม่ให้เราจับนะครับ ส่วนที่ต้องฝากหนักๆเลยก็คือช่องของเรานะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกด subscribe วันนี้ผมมีจาก DriveAutoBlog ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ